หลังจากที่อามัด ดิยัลโล่ซัดประตูชัยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไป สี่ ประตูต่อ สาม ในศึก เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ เป็นชัยชนะที่สุดแสนประทับใจของแฟนผีทั่วทั้งโลก เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นในหน้าสื่อช่วงนี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องตลกลายเล็กๆนะครับ อยู่นิดหน่อยตรงที่เจ้าตัวนั้นถูกไล่ออกจากสนาม หลังฉลองยิงประตูดีใจด้วยการถอดเสื้อ เพราะเขามีใบเหลืองติดอยู่แล้วหนึ่งใบนะครับ โชคดีที่ สิบ คนของแมนยูไนเต็ดยังสามารถยันสกอร์นี้เอาไว้ได้ในช่วงเวลาที่เหลืออีกประมาณ สามถึงสี่ นาที มันเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมทำประตูในนาทีสุดท้ายในการเจอกับลิเวอร์พูลมันเป็นช่วงเวลาที่เหลือเชื่อสำหรับผมมาก อามัดกล่าวผมเชื่อในตัวเองและอยากขอบคุณแฟนๆและครอบครัวที่ให้การสนับสนุนผมในทุกๆวัน มันพิเศษมากสำหรับผม เพราะมันคือความฝันของผมที่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด ผู้จัดการทีมเชื่อในตัวผม เขาให้ความมั่นใจกับผมมาก และผมอยากจะทำแบบนี้ต่อไป ผมอยู่บนม้านั่งสำรองแต่ทุกครั้งผมก็พร้อมที่จะเข้ามาสู้เพื่อทีม ผมรอโอกาสของตัวเอง และสำหรับผมแล้วทุกเกมก็เหมือนกับนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก มันเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ ผมลืมใบเหลืองแรกไปเลย แต่สิ่งสำคัญก็คือเราชนะ ฉะนั้นผมมีความสุขเป็นอย่างมากครับมันคือสุดยอดโมเมนต์หลังจากการที่เขาเข้ามาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ และอาจจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของเขา ตั้งแต่ที่กลับมาจากการยืมตัวที่ซันเดอร์แลนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว อันที่จริงนะครับ อาชีพค้าแข้งของเขาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดมันยังไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ และตั้งแต่ที่ปีศาจแดงไปดึงตัวเขามาจากอตาลันตาด้วยค่าตัว สิบเก้า ล้านปอนด์ ซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ตามข้อตกลงเรื่องโบนัสต่างๆ เมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักเตะรายนี้ทำประตูแรกให้กับแมนยูไนเต็ดในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกที่พบกับเอซีมิลาน แต่หลังจากนั้นก็ต้องใช้เวลาอีก สาม ปีถึงจะทำประตูที่สองให้กับตัวเองได้ในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากับลิเวอร์พูล แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีใช้เวลาครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ไปยืมตัวกับเรนเจอร์ และฤดูกาลที่แล้วกับซันเดอร์แลนด์เขาก็กลับมาจากแวร์ไซด์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว พร้อมกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ โดยการโหวตจากแฟนบอล ผลงาน สิบสี่ ประตู สี่ แอสซิสต์และน่าเสียดายที่ไม่สามารถเลื่อนชั้นได้หลังแพ้เพลย์ออฟให้กับลูตันทาวน์ ผมอยู่ที่ซันเดอร์แลนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วและผมมาที่นี่เพื่อรอโอกาส มันสำคัญมากสำหรับผมที่ต้องยืมตัวเพื่อความมั่นใจและประสบการณ์ ดังนั้นตอนนี้ผมอยู่ที่แมนยูไนเต็ด ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่อย่างไรก็ตามนะครับการที่เขากลับมาเส้นทางมันกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเขาประสบปัญหาอาการบาดเจ็บสาหัสที่เข่าซ้ายของเขาในเกมกับอาร์เซนอลในระหว่างปรีซีซั่นที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกานั่นจึงทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะแย่งตำแหน่งปีกขวาด้วยสถานการณ์ที่เมสันกรีนวูดออกจากทีมไปเจดอนซานโชมีปัญหาจนสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่กับทีมอันโตนี่ก็ฟอร์ม drop แบบน่าใจหายนั่นทำให้เอริค เทน ฮากเองก็ต้องหาทางแก้ไขเรื่องนี้กันมาอย่างยาวนานไม่มีใครได้ยินข่าวข่าวจากอามัดอีกเลยจนกระทั่งเดือนกันยายนปีที่แล้วเมื่อเขาโพสต์รูปหัวเข่าของเขาบนโซเชียลมีเดียพร้อมแคปชั่นว่าก้าวเล็กๆซึ่งเผยเห็นแผลเป็นขนาดใหญ่และบวมในขณะที่เขากำลังเริ่มกายภาพบำบัดที่แคลดิงตันเขากลับมาฝึกซ้อมเบาๆในเดือนตุลาคมและกลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆในเดือนธันวาคมโดยกลับมามีชื่อในเกมนัดสุดท้ายของปี สองพั พันยี่สิบสาม ที่พบกับ Nottingham Forest อามัดลงเล่นเป็นตัวสำรองในความพ่ายแพ้ที่ซิตี้กราวและไม่ได้เห็นหน้าเขาอีกเลยเป็นเวลา สอง เดือน ก่อนที่เขาจะได้ลงเป็นตัวสำรองอีกครั้งในเกมที่พ่ายให้กับฟูแล่มคาบ้าน ระหว่างนั้นก็ถูกทีมชาติไอวอรี่โคสต์มองข้าม หันชื่อทิ้งในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและโอมารีฟอร์สันก็ยังได้รับโอกาสในตอนนั้นมากกว่าตัวเขาด้วยซ้ำกับแมนยูไนเต็ดท่ามกลางข่าวลือว่าเทนฮากจะชอบเด็กทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบ มากกว่าแต่ถึงกระนั้นนะครับเขาก็ยังคงยืนกรานที่จะอยู่ในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต่อไปปฏิเสธการย้ายทีมด้วยรูปแบบการยืมตัวเป็นครั้งที่ สาม ในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ อามัดได้รับโอกาสลงสนามอีกครั้งในเกม เอฟ เอ คัพที่จะเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งต่อศูนย์ ก็จะทำได้เพียงแค่นั่งดูเพื่อนเล่นบนม้านั่งสำรองต่อในเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้กับนัดที่เอาชนะเอเวอร์ตันซึ่งนี่อาจจะเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เขานั้นพร้อมทุ่มเททุกอย่างเต็มที่ในเกมดังเดือดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นหลังจากที่เขาลบทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับยูไนเต็ดออกจากโซเชียลมีเดียหลังเหลือเพียงแค่รูปถ่ายของตัวเองที่กำลังเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์และพร้อมข้อความภาษาฝรั่งเศสที่มีใจความว่าทุกอย่างจะจบลงอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็สรุปประเด็นกันไปหลังจากที่เขาออกมาเปิดเผยในเวลาต่อมาว่าที่เขาต้องปิดบัญชีโซเชียลมีเดียของเขานั้นเนื่องจากเป็นช่วงรอมฎอนอย่างไรก็ตามนะครับทุกอย่างถูกลืมไปอย่างสิ้นเชิงไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรในตัวเขาเมื่อเขาฉกบอลจากคู่แข่งหน้ากรอบเขตโทษก่อนจะเล่นจังหวะสวนกลับกับอาริฮันโดกานาโชจนกลายมาเป็นประตูชัยในนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มันจะเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นฮีโร่ที่ทำให้ทีมนั้นเอาชนะคู่ปรับตัวฉกาจได้สำเร็จและทำให้เกมแดงเดือดในนัดนี้ลุกเป็นไฟหลังจากที่แห้งเหี่ยวมานานหลายปีโดยเฉพาะฝั่งแมนยูไนเต็ดที่มักจะสู้ไม่ได้อยู่เป็นประจำใบแดงนัดนี้จะทำให้เขาไม่ได้ลงสนามในเกมที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดแต่นั่นไม่ได้แปลว่าเขานั้นจะหมดโอกาสในการลงเล่นให้กับทีมหลังจากนี้ไปจนจบฤดูกาลชื่อว่าเอริค เทน ฮากที่ก็ยอมรับว่าเขาควรได้รับโอกาสมากกว่านี้จะให้โอกาสเขาได้ลงสนามต่อไปไม่ว่าจะในฐานะตัวจริงหรือตัวสำรองและนี่จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดแล้วนะครับที่เขาจะต้องฉวยโอกาสนี้เอาไว้ให้ได้เพราะไม่มีช่วงเวลาไหนแล้วนะครับที่จะเหมาะกับการพยายามยึดตำแหน่งในทีมให้ได้เหมือนกับที่กานาโชเคยทำเพราะถ้ายังไม่สามารถยึดตำแหน่งสำคัญเอาไว้ได้ในตอนนี้ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ทีมจะต้องนำเข้าแข้งใหม่เข้ามาและจะยิ่งทำให้เขานั้นโดนลดบทบาทลงไปอีกอย่างแน่นอนแต่นั้นประตูชัยในเกมนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เขานั้นได้เติบโตในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต่อไปไม่ใช่จุดจบหรือจุดความสำเร็จของเขาหรือแม้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามเกมนี้ทำให้ศึกแดงเดือดกลับมาเดือดอีกครั้งแต่จะไร้ประโยชน์ไปเลยนะครับถ้าในวันที่ เจ็ด เมษายนมันกลับไปจืดเหมือนเดิมและก็เล่นเหมือนเดิมทุกคนในทีมต้องไม่ลืมเรื่องราวตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีที่ผ่านมาและเกมนี้มันควรจะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลด้วยและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์